อยู่ครับกัดอยู่นั่นครับโทษที ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับตัวเขาไม่โตเท่าไหร่ ติดบัว เตะจิ๋วนะครับตัวนี้ กัดอยู่ทางด้านขวานะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ก็ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ เป็นต้นแบบนะครับ เตะแก้คันรุ่นเตะจิ๋วนะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อปลาช่อนโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับแต่ก็ กัดเต็มคำครับ กัดโดนเบ็ดเลยนะครับตัวนี้ สุดยอดครับฝากไว้ด้วยครับต้นแบบเตะจิ๋วครับ